พี่ดีคะ หนูไม่เข้าใจว่าเวลาคนในหน่วยงานทำผิดทำไมต้องเรียกร้องให้ผู้บริหารลาออก
ผู้เป็นผู้ใหญ่ควรจะรับผิดชอบ ซึ่งในหลาย ๆ ประเทศนั้นเขาเป็นกัน แต่ว่าบ้านเราเรียนวิชา
รับผิดชอบ
รับผิดชอบเนี่ย ยังร่างกันไม่เสร็จ ในบางที่โอ้โห ขนาดทำผิดเองชัด ๆ เลยเนี่ย หลักฐานเต็มเลย ให้ลาออกแล้วเฮ้ยแค่นี้ต้องลาออกด้วยเหรอ
คดียังไม่สิ้นสุด
ต้องรอคดีสิ้นสุดก่อน
เอาเงินคืนไปก็ได้
ข่าวเยอะมาก มันเยอะไปไหม
ข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์
อ้าว ล่าสุดเลย พิงกี้แต่งงาน แต่นักข่าวไปถามธัญญา
ตามพิงกี้มันธรรมดา ถามธัญญาเหนือธรรมดา
โอเคดราม่าล้วนๆ
ไม่ดราม่าแล้วประเทศไทยจะเดินหน้าได้ยังไงล่ะคะ <laughs> ควรจะเสพข่าว ที่มีปัญญาและใช้ปัญญาพิจารณาบ้าง
การเป็นนักข่าวการไม่ bias อะไรต่างๆ เราจะต้องรู้ว่านำเสนอข่าวที่เป็นจริง และเดี๋ยวนี้ที่อาจจะเพิ่มอันนึงนะว่า อะไรถ้ามันเป็นจริง แต่ถ้ามันทำให้สังคมแตกแยก บางทีไม่ต้องพูดบ้างก็ได้เถอะ
สงสารใจ ฉันบ้างวันอย่าสากรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง